ไม่มีกำหนดและไม่มีฤกษ์ที่จะเปิดเพราะว่าหนึ่ง ต้องดีจริงก่อน ต้องดีจริงก่อน ต้องควบคุมคุณภาพได้ก่อน ต้องไม่ให้ผิดพลาดจริงๆ ต้องควบคุมคุณภาพให้ได้จริงๆ ต้องเป๊ะจริง ต้องเพียบพร้อมจริง ต้องครอบคลุมจริง เบียร์ถึงจะกล้าเปิดแฟรนไชส์ต้องให้ชื่อเสียงมาในแนวด้านบวกก่อน ซึ่งเบียร์ทำยังอะไรยังไม่ได้เลย เบียร์เป็นแค่แบบนี้จะไม่มีการเปิดแฟรนไชส์เกิดขึ้นค่ะ เพราะเบียร์กลัวเหลือเกิน กลัวเบียร์ควบคุมคุณภาพ ให้ลูกค้าไม่ได้ เบียร์กลัว ควบคุมคุณภาพสินค้ารสชาติให้ลูกค้าไม่ได้ เบียร์กลัวผิดพลาดไปในภายหลัง เบียร์เลย ไม่เอาค่ะเบียร์กลัวมากๆเลย ถามว่าเงินนะทุกคนอยากได้แหละเบียร์ก็อยากได้เงิน ทุกคนในโลกนี้อยากได้เงิน แต่ถ้าได้เงินมาแล้วแล้วมานั่งผิดพลาดและให้มานั่งคนทำร้ายเราที่หลัง โดยที่เราทำร้ายตัวเองตั้งแต่แรกเริ่ม เบียร์จะไม่ทำแล้วค่ะ เบียร์เข็ดตั้งแต่น้ำยำแล้วไม่เอาแล้ว เจ๊ทำผัดไทยเองใช่ไหม บางที ใจพูดเหรอ กินได้ไหมอ่ะ <laughs> ถามว่าเบียร์อยากทำแฟรนไชส์ไหมอยากทำต่อเมื่อ ชื่อเสียงเรากลับมาเป็นด้านบวก และเราต้องมีประสิทธิภาพจริงๆในการทำ คุณภาพสินค้าให้ลูกค้าทุกคน ต่อให้มีแค่5แฟรนไชส์แต่วัตถุดิบต้องเป๊ะเหมือนกันหมดทั้ง5แฟรนไชส์ถูกไหมคะสำหรับถ้าเบียร์นะ แต่ถ้าทำแล้วออกมาแล้ว ไม่โอเค เบียร์ไม่ทำดีกว่าเบียร์กลัวโดนด่าเบียร์เหนื่อยแล้วว่าเอาจริงกูยอมอยู่แบบนี้ดีกว่าไม่เอาอ่ะจะดอกทองก็ได้ เอาจริงเบียร์กลัว เบียร์บอกอีอาร์มันพูดกับเบียร์แล้วว่าเรื่องทำแฟรนไชส์บอกอีอาร์หยุดเลยอย่าทำอย่าทำมึงอยู่แบบเนี้ยดีแล้วอีอาร์มึงทำตรงนี้ให้มันดีก่อนมึงทำร้านนี้ให้ดีก่อนแล้วมึงค่อยมาทำแฟรนไชส์อีดอกตรงนี้ยังไม่ไปไม่รอดเลยมึงจะมาทำแฟรนไชส์ได้ไง อีดอก เบียร์พูดจากเรื่องจริงไงบอกถามว่าเงินนะอยากได้ไหมอยากได้ทุกคนแหละถามว่ากูก็อยากได้เงินแต่กลัวไปแล้วพอทำแล้ว เกิดปัญหาใครหี่แหกอะอีเบียร์ไงหี่แหก <laughs> โดนดิ ทำก็ไม่มีใครซื้อหรอกของป้ากบยืนอันดับหนึ่งอันนั้นยินดีกับป้ากบด้วยค่ะหากป้ากบทำดีแล้วขอให้ป้ากบเจริญเจริญขึ้นธุรกิจก้าวหน้าเบียร์ส่งเสริมและเบียร์ดันให้ค่ะถ้าเกิดว่า เบียร์ไม่สามารถบังคับใจได้เบียร์แล้วเบียร์ก็ไม่เคยเชิญชวนให้ใครมาซื้อของเบียร์นะคะเบียร์จะพูดเสมอเลยว่าของเบียร์ยังไม่สามารถทำให้ใครมาซื้อเบียร์ได้ถ้าป้ากบทำแล้วควบคุมคุณภาพแล้วประสิทธิภาพได้ขอให้ทุกคน ขอให้ป้ากบทำแล้วเจริญรุ่งเรืองรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะรวยวันรวยคืนขอให้เป็นมหาเศรษฐีเลยค่ะแต่สำหรับเบียร์เบียร์ยังทำไม่ได้เพราะฉะนั้นเบียร์จะไม่ทำเบียร์กลัวค่ะเบียร์ขออยู่แบบคนจนแบบนี้ตลอดไปก่อนค่ะเบียร์กลัวมากเลย เบียร์กลัวมากเลย ถ้าป้ากบทำแล้วโอเคปัง ขอให้ป้ากบรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปทำอะไรขอให้ป้ากบเจริญประสบผลสำเร็จในทุกๆเรื่อง แต่ขอให้ป้ากบตั้งใจทำให้ดีจริง ๆ ถามว่าเป็นห่วงไหมว่ามันหายไปไหน แต่อยากให้เบียร์อยากบอกป้ากบเพื่อนคนนี้ว่า เพื่อนคนนี้อยากบอกว่าทำอะไรคิดให้ดีๆ เบียร์กับป้ากบอะมันตัดกันไม่ขาดหรอก เพื่อนนะยังไงมันก็คือเพื่อนแต่ช้าเร็วมาคุยยังไงมันก็ ใช่ไหม เบียร์เป็นคนที่เมื่อก่อนเบียร์อาจจะแบบ เวอร์วนไปในโลกใบนี้ไง ไม่ต้องเป็นห่วงเขาหรอกยังไงเราก็คือเพื่อนกัน เบียร์ไม่ได้สตอสาบานขอให้ออกเป็นรถชนตายเลยให้กูรถชนตายเลยเบียร์พูดกับอาร์มเสมอเลยว่า ถ้ากบมันทำได้ มันจะเป็นคนที่เก่งมาก ถ้าเกิด ป้ากบมันทำได้มันเป็นคนที่เก่งมากจริงๆและทุกคนขาเบียร์กราบขอร้องแหละอย่า นำสู่เบียร์เข้าดราม่าเลยอันนี้พี่พูดจากใจพอกูพูดดีพูดแล้วก็หาว่ากูสร้างภาพหาว่ากูสตอต้องการให้กูพูดแบบไหนเนี่ย <laughs> โอ้ย เบียร์ขอเป็นตัวเบียร์แบบนี้ได้ไหมบางที ถ้าเรายังเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรไม่ได้ เรายังเป็นเจ้าของกิจการอะไรไม่ได้เบียร์ขอเป็นลูกจ้างแบบว่าสนุกสนุกอย่างเงี้ยไปตลอดไปก็ได้ค่ะก็ได้ค่ะต่อเมื่อวันหนึ่งที่เบียร์เข้มแข็งแล้วเบียร์พร้อมที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการแล้วอันนั้นค่อยว่ากันแต่ตอนนี้เบียร์ยังไม่พร้อมเบียร์ยังไม่เก่งเลยเบียร์ยังแบบกระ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 อยู่เลยก็เป็นอย่างนี้ไปก่อน <laughs> ใครจะทำอะไรก็ใช่ค่ะ ตัวเบียร์ยังเอาไม่รอดเลยเบียร์จะไปตัดสินชีวิตใครได้ถูกไหมคะตัวเบียร์ยังกระท่อนกระแท่นเลยจะตกขาเบียร์จมน้ำไปอยู่ข้างหนึ่งเบียร์จะไป ว่าใครได้อะเข้าใจไหมคะ ปล่อย เบียร์ย่อมรู้อยู่แก่ใจไปดิ พอเวลาเบียร์ตอบดีค่ะว่าเบียร์สตอให้กูตอบยังไงดีวะอีดอกตอบแบบกิ๊กสุวัจรีเหรอ เนี่ยเบียร์ยังดูดบุหรี่ออกไลฟ์สดเลยเบียร์จะเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรได้อะ เห็นป้ากบไลฟ์สดอันนี้เบียร์ไม่ทราบครับขอโทษด้วย เบียร์ขอเป็นกะหรี่กินเบียร์ก่อนนะคะ เบียร์เป็นคนที่ใส่ไม่เลิศค่ะบอกเลยเบียร์เป็นอย่างนี้แหละ เบียร์เป็นอย่างนี้อย่าว่าไปเลย ขอหยุดตรงนี้นะคะ ขอหยุดตรงนี้ ใครที่กล่าวถึงจะให้ชักนำเข้าไปสู่เรื่องดราม่าเบียร์ขอร้องนะคะ ขอร้องจริงๆ ขอร้องพอแล้วเนาะพอแล้วเบียร์ไหว้แหละนะคะไหว้ เบียร์ไหว้แหละเบียร์ไหว้จริงๆเบียร์ไหว้ ขอร้องจริงๆขอร้อง ท่วมหัวเลยพอแล้ว เรามาคุยแค่เรื่องของเราดีกว่า สมัยหน้าต้องขอเลือกเบียร์นะผู้เดียว อีสันสวยอ่ะ หุยรถน่ะ พูดได้ไหมพี่จี้ หุยรถน่ะอีโน่ หุยมีหน้ามือ หุยรถน่ะ หุย เฮ้ย อย่าแซวผมหน้าม้าหนู <laughs> เฮ้ยเก๋อีโน่ เฮ้ยเลิศ ว้าว อยากให้เจ๊เบียร์ตบป้ากบมากหลอกเอาสูตรเจ๊เบียร์ไม่ค่ะป้ากบไม่เคยหลอกเอาสูตรจากเบียร์นะคะ สิ่งหนึ่งเป็นสิ่งที่ป้ากบอาจจะอยู่กับเบียร์แล้วเรียนรู้สิ่งที่เบียร์เคยทำในอดีตแล้วป้ากบพลิกผันเอาไปประกอบอาชีพต่อเพื่อได้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้เลี้ยงตัวเองให้อยู่รอด เบียร์มองว่า เป็นการทำให้คนคนหนึ่งมีอาชีพเกิดขึ้น พี่หยอกกูชอบนะ เฮ้ยกูชอบหน้าม้าตอนเนี้ย แม่สวยมากยางมัดผมทอง มกรากุมภามีนามีนาเมษา เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกา เจ๊ไม่ขายของหรอกเขาปิดแล้ว มึงกูชอบอ่ะ เฮ้ย อุ้ยเลิศ เฮ้ยด้านนี้โอเค อีเจไม่ต้องอ่านคอมเมนต์มาไม่เป็นไรเบียร์ตอบเบียร์คิดว่าตอบ ก็ตอบแบบ ให้มันอยู่ความเป็นกลางเข้าใจไหม อาไปไหนอาไปซื้อของ เบียร์ถามทุกคนหน่อย เบียร์ถามทุกคนหน่อยเก็บพุงหน่อยน้ำมอนสวัสดีค่ะเบียร์ถามทุกคนหน่อยขอให้ทุกคนพูด ขอให้ทุกคนฟังตั้งสติอย่าเพิ่งคอมเมนต์นะ อย่าเพิ่งคอมเมนต์นะจนกว่าเบียร์จะบอกให้คอมเมนต์นะโอเคไหมทุกคน นะ ทุกคนพร้อมไหมถ้าทุกคนพร้อมกดหนึ่งเร็วๆก่อนที่แบตจะหมด ก่อนที่ แบตจะหมดกดหนึ่งก่อนอย่าเพิ่งตอบเม้นจนกว่าเบียร์จะถามคำถามแล้วให้ตอบ กดหนึ่งก่อนค่ะกดหนึ่งแบตจะหมด กดหนึ่งนี้กดหนึ่งก่อนกดหนึ่งกดหนึ่งก่อนทุกคนกดหนึ่งเพื่อล้างคอมเมนต์ก่อนเดี๋ยวเบียร์จะมีคำถามแล้วให้ตอบมากดหนึ่งเดี๋ยวนี้ค่ะกดหนึ่งเดี๋ยวนี้ กดหนึ่งเดี๋ยวนี้เบียร์จะมีคำถามแล้วให้ทุกคนตอบ เดี๋ยวกูไปชาร์จแบตก่อน กูเมาผีแม่งสะดุด กดผี กดหนึ่งเดี๋ยวนี้ กดหนึ่งเดี๋ยวนี้ทุกคนกดหนึ่งเดี๋ยวนี้ค่ะ กดหนึ่งเดี๋ยวนี้ค่ะทุกคนค่ะ ทำไมผมกูเหี้ยอย่างเงี้ยกดหนึ่งค่ะเดี๋ยวบีจะมีคำถามให้ทุกคนค่ะอุ้ยคุยถอกทั้งเย็ด กดหนึ่งเดี๋ยวนี้ค่ะ บีจะมีคำถามให้ทุกคนแน่นอนเลยค่ะและทุกคนต้องตอบล้างเม้นก่อนค่ะอ่ะ นะคะ อ่ะ มา พร้อมคำถามนะคะ อยากจะถามว่า ทุกคนสังเกตไหม ว่าที่ผ่านมาเบียร์เคยจะแบบมีดราม่าตลอดเลยและเบียร์อยากจะถามว่าในครั้งเนี้ย ทุกคนคิดว่าเบียร์น่ะ คิดมากไหมกับเรื่องดราม่าที่ใครมานั่งถามอะไรอย่างเงี้ยอยากจะถามทุกคนว่า อยากให้ทุกคนตอบว่า เบียร์คิดมากไหมกับคอมเมนต์ที่ใครมาหลอกถามอะไรแต่เบียร์ตอนนี้เบียร์ แคร์ไปกับโซเชียลไหมแค่เนี้ย ถามว่า ถ้าเบียร์แคร์เบียร์ก็ต้องเปลี่ยนตัวเองแล้วไงนี่เบียร์กลับมาเป็นตัวเองตัวคนเดิมแล้วอะเบียร์ไม่แคร์กับโซเชียลแล้วเบียร์เหนื่อยเบียร์เหนื่อยมากแล้วเบียร์ขอเป็นตัวเบียร์รู้สึกว่าเบียร์มีความสุขเบียร์ไม่ได้ทำร้ายใครนะคะเบียร์ไม่ได้ทำร้ายใครเลย นะคะ ตอนนี้เบียร์ไม่ได้แคร์กับโซเชียลอยากถามทุกคนว่าทุกคนมองเนี่ย ทำไมไปถึงออกมาไลฟ์สดเบียร์แคร์ไหมกับโซเชียลยังไม่แคร์นะ เบียร์ไม่แคร์ค่ะไม่แคร์มันเป็นการด่าแป๊บๆเอาไปสร้างประเด็นอยากเอาไปสร้างอะไรสร้างเลยเพราะเบียร์ไม่ได้มารีวิวครีมพี่มุ้ยหวัดดีพี่มุ้ยหวัดดีเบียร์ไม่ได้มานั่งรีวิวสินค้าอะไรต่างๆฉันเป็น Facebook ส่วนตัวของฉันซึ่งฉันเปิดสาธารณะแต่ฉันไม่ใช่คนสาธารณะฉันไม่ใช่ดาราเพราะฉะนั้นฉันไม่แคร์จ้ะ ฉันไม่แคร์จ้ะ เดี๋ยวพอจบอันนี้ปุ๊บกูก็บ้าบอของกู อยากพิมพ์อะไรพิมพ์แค่นั้นเองแค่นั้น อยากถามทุกคนว่าเบียร์แคร์ไหมเบียร์ไม่แคร์ แค่นั้นแต่เบียร์จะบล็อกคนที่เข้ามาเพื่อความวุ่นวายเข้ามาทำให้คนอื่นตีกันทำให้คนอื่นทะเลาะกันทำให้คนอื่น มัวหมอง ป้ากบจะเป็นยังไงเรื่องของป้ากบ นะคะ อยากถามว่าเบียร์แคร์สังคมไหมเบียร์เดินออกไปเคยได้ข่าวใครว่าเบียร์โดนตบไหม เคยได้ข่าวปะ ว่าเบียร์โดนดักตบอ่ะ เคยได้ข่าวปะไม่เคยเพราะเวลาเบียร์เจอคนจริงๆเบียร์เป็นไง เบียร์เป็นคนที่พูดดีคนหนึ่งนอกจากใครจะมาหนังหีใส่เบียร์แค่นั้นเอง แค่นั้นใครจะเป็นยังไงเรื่องของเขาแต่ใครมาด่าเบียร์ปุ๊บ ในโลกโซเชียลเนี่ยเบียร์จะบอกกับลูกค้าเสมอว่าปล่อยไปเลยลูกค้าเบียร์ดูแลลูกค้าดีที่สุดเท่าที่เบียร์จะคนมนุษย์คนหนึ่งจะพึงจะกระทำได้ ส่วนใครอยากจะด่าไม่แคร์กูก็แดกต่อกูก็เมาต่อกูก็มาไลฟ์สดใครห้ามกูว่าห้ามไลฟ์สดนะเจ๊เบียร์เดี๋ยวมีดราม่าอย่างนี้ห้ามไลฟ์สดนะกูจะไลฟ์แค่นั้นเองพอถึงเวลาทำงานกูทำงานแค่นั้นเองกูจะอะไรกับกูนักหนา โฮ้ ไม่ชอบเบียร์เกลียดเบียร์ก็ได้ เบียร์นะ ถ้าเบียร์ไม่ชอบใครหรือเกลียดใครเบียร์บล็อกออกไปเลยจากชีวิตเบียร์แค่นั้นเอง แค่นั้นเบียร์เป็นอย่างนี้ ใครไม่ชอบเบียร์ก็ได้ จะแคปตรงนี้เอาไปลงตรงไหนก็ได้เบียร์ไม่ซีเรียสจริงๆเบียร์พูดเลยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เออ ไปเลยเต็มที่ แค่นั้น หนูไม่อะไรหนูเหนื่อยแล้วว่า การที่หนูจะต้องมานั่งแคร์สังคมอะไรมากมาย ฮ่า คิดมากไปก็เหนื่อยตัวเรา พี่อ้อสวัสดี พี่อ้อสวัสดีครับ พี่อ้อคิดถึงเนอะ ใช่ไหมกูก็พูดดีเป็นปะ บางทีเจ๊ต้องรักษาภาพพจน์ หนูมีภาพพจน์อะไรอะพี่ <laughs> เท่าที่ติดตามมาไม่เคยเห็นแคร์และไม่เคยว่าหรือนินทา พี่ตุ้ยสวัสดีค่ะ พี่ตุ้ยสวัสดีค่ะ เป็นผู้ใหญ่คนหนึ่ง สวัสดีค่ะ เดี๋ยว หาเงินเลี้ยงยายเหล่าดีกว่า ใช่ค่ะ จริงๆ จะอะไรกันนักกันหนา เราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เราจะอยู่หรือเราจะตาย คนรวยเขายังตายกันเลย คนจนเขาก็ตายกันเลย แล้วเราจะทะเลาะกันไปถึงไหน ถูกไหม เราจะไปทะเลาะกันทำไม คนจนก็ต้องตาย คนรวยก็ต้องตาย คนขี้เหร่ก็ต้องตาย คนสวยคนหล่อก็ต้องตาย อีดอกทอง เบอร์ อ๋อ อยากจะบอกว่าเวลาเจไลฟ์สดอย่าให้เห็นหน้าลูกค้านะครับ มันเป็นพื้นที่ส่วนตัว บางทีเบียร์ก็ต้องขออนุญาตลูกค้า เบียร์จะขออนุญาตลูกค้าไงคะ คือเบียร์จะขออนุญาตลูกค้า บางทีเบียร์ก็กลัวลูกค้าเขาด่าเหมือนกัน เบียร์ขออนุญาตแล้วตัวเอง <laughs> แม่งเบียร์เหมือนดารานะ ทั้งที่เบียร์ไม่ได้เป็นดาราเหี้ยอะไรเลยอ่ะ เบียร์เป็นคนธรรมดา เบียร์เป็น กระเทย เบียร์เป็นคนที่แบบ อ้าย <laughs> เจออะไรกันหนักหนาโว้ยกับกูเนี่ย <laughs> คือลองได้คุยกับเบียร์ส่วนตัวเนี่ยสมมติถ้าลูกค้าลองได้มาหาเบียร์ลูกค้าจะรู้เลยว่า โลกที่เบียร์อยู่ในเนี้ย โลกที่เบียร์อยู่ในเนี้ย กับโลกที่เบียร์ ทำงานและอยู่กับลูกค้าจะคนละโลกกันเลยนะจะคนละโลกกันเลย แบบเนี้ยเบียร์จะแบบเป็นคนที่เกรี้ยวกราดมากเลย คือแต่พอเวลา เบียร์ทำงานเบียร์คุยอย่างเงี้ยเบียร์จะไม่กล้าแม้กระทั่งเสียงดังเลยนะเอาจริงๆ เบียร์ไม่เก็บมาคิดเลยเอาจริงนี่เบียร์ด่าเนี่ยเชื่อไหมว่าเนี่ยสิ่งที่เบียร์ด่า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 วิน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 มาเนี่ยเดี๋ยวพอถึงเวลา5 นาทีเบียร์ทำอะไรอะ เบียร์แดกเหล้าต่อ จริงเบียร์แดกเหล้าต่อจริงเบียร์ไม่โกหกเลยเรื่องจริง เบียร์ โอ้ยมองผ่านไปบ้างโถ เชื่อไหม เห็นด้วยนะลูกค้าบางคนเขาไม่กล้าปฏิเสธคุณค่ะ ทุกคนฟังเบียร์นะเบียร์ไม่ได้เถียงนะ เบียร์ไม่ได้เถียงนะฟังเบียร์อธิบายนิดนึงนะฟังเบียร์อธิบายนิดนึงทุกคนค่ะเหมือนบางทีอะ เราเปิดร้านขายหรือเราขายของอะไรสักอย่าง เราก็อยากมี moment อยากให้คนเห็นว่าลูกค้ามาอุดหนุนนะซึ่งเราไม่ได้มี moment ที่แบบว่าคิดร้ายกับลูกค้าเลยไม่ได้คิดในเชิงลบกับลูกค้าเลยว่า คุณเห็นไหมว่าเบียร์ว่าลูกค้าหรือเปล่าอีดอกนี่แดกเรื่องมากนู่นนั่นนี่เราถ่ายลงเบียร์ไม่มีนะเบียร์ไม่มีนะ มีแต่เพียงว่าขอบคุณลูกค้าที่มาอุดหนุน ขอบคุณลูกค้าที่มาอุดหนุนร้านเรามาอะไรร้านเราอะไรเงี้ยคือถ่ายลูกค้าใน moment ในเชิงบวกทั้งนั้นเลยไม่มีการว่าลูกค้าแต่อย่างใด เลยเบียร์ก็ไม่เข้าใจว่าเฮ้ยกูผิดตรงไหนวะเนี่ย จริงพี่ก็เป็นเวลางานกับชีวิตจริงเหมือนคนละคน เบียร์แค่อยากรู้ว่า บางทีถ่ายไลฟ์สดบางทีลูกค้า ใครด่ามาลงที่ผมอีออยอีนรกออยเดี๋ยว inbox หาแม่กินแล้วอยู่ดีๆเม้นไปเม้นมาจะมีดราม่าไม่ดราม่าดราม่าดราม่าไม่ดราม่าไม่ดราม่าปล่อยเขาเชื่อพี่ว่าพรุ่งนี้พี่เบียร์ก็เป็นปกติเหมือนเดิมเชื่อพี่พี่เบียร์จะไม่กลับมาคิดเยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้วเชื่ออาริยาเชื่อพี่เบียร์นะเชื่อพี่เบียร์ขอให้เชื่อพี่เบียร์ ใครจะด่าช่างเขาปล่อยเขาพี่เบียร์เหนื่อยแล้วแต่พี่เบียร์อยากอธิบายว่าพี่เบียร์ไม่ได้แคร์คำว่าไม่ได้แคร์คือถามว่าส่วนตัวไม่ได้มานั่งแบบ พี่เบียร์ด่าด่าด่าผีด่าด่าแป๊บแป๊บเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เบียร์ก็ทำงานทำการของพี่เบียร์เหมือนเดิมแค่นั้นเอง กูว่าอีเจ๊เมาใช่เบียร์เมาครับเบียร์เมาเบียร์เมามากเบียร์เมาเบียร์เมานิดหน่อย ใครอยากด่าเบียร์ด่าไปเถอะ เนี่ยเห็นไหมพอเวลาเบียร์พูดอะไรอ่ะก็ไม่ฟังเบียร์เลยงั้นเบียร์ไม่พูดละเบียร์ไม่พูดแล้วเบียร์นั่งเงี้ย อ่ะ อ่ะ เบียร์ไม่พูดละ อ่ะไม่พูดละ แต่กูยังพูดไอ้สัส อ่ะคอมเมนต์ไปคอมเมนต์ไป อ่ะคอมเมนต์ไป คอมเมนต์ไปอีก คอมเมนต์ไป คอมเมนต์ไปเลย ทำไปเลยครับ เบียร์เป็นคนใบ้ก่อนนะตอนนี้เบียร์เป็นคนใบ้ก่อน